เดี๋ยวเอาเลยฮะเอาเลยฮะโอ้ใจเย็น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 เฮ้ยโอ้โห ไม่ได้คุยอะไรกันก่อนเลยยืนประจำจุดประจำจุดหน่อยประจำจุดหน่อยสวัสดีครับหมวกแดงชื่ออะไรฮะแนะนำตัวให้พี่เขาหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเทนนะครับ
ชื่ออะไรนะฮะ
เทนครับ
เทนน้องเทนน้องเทนมาน้องเทนหน่อย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล Okay, thank you. You know, you are is where come from? Where come from? You come from? And you know? <laughs> มึงมาจากไหน <laughs> อันนี้มาจากที่ไหนฮะไหนไหน
มาจาก SCG Muangthong United
ขอเสียง SCG เมืองทองยูไนเต็ดหน่อย วันนี้ก็ขออนุญาตเป็นครอบครัวเดียวกับที่ SCG นะฮะอย่าลืมไปเชียร์บอลกันด้วยนะครับแมตช์26 นี้เจอใครครับ
บุรีรัมย์ครับ
อ๋อบุรีรัมย์เราเนี่ยฮะแพ้ใครก็ได้ห้ามแพ้บุรีรัมย์นะครับวันนี้นะฮะสองคนนะครับใช่ใช่ถูกต้องอ้าวใครหมั่นไส้บุรีรัมย์ขอเสียงหน่อย โอ้ด้านนี้เก๋กองเชียร์เยอะเลยนะฮะร้องเพลงอะไรดีเทน
จักกิ้มกับต๊กโตครับ
จักกิ้มกับต๊กโตเอาไปไหมฮะ
ไหวครับ
ใครอยากแดนเชิญตรงนี้เลยนะครับถ้าหากว่าพร้อมแล้วครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับจักกิ้มต๊กโต
เชิญออกมาด้านหน้าได้เลยนะครับ
วันนี้จะไปเอาเหนือกันนะ จะไปไหว้พระจากขึ้นไปบนดอย
ตบมือกันครับเชิญลุกขึ้นมาด้านหน้าได้เลย
เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสัก2-3 วัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงแล้วมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน
จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกิ้มกับต๊กโตอยู่ในห้องนอนไอ้เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนะมันคืออะไร
เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรตุ๊กตุ๊กตุ๊กแก คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่ผมคือตุ๊กแกคือตุ๊กโตจักกิมก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่ผมรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต
เฮ้ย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 โอ้โห
จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกิ้มกับโตโตอยู่ในห้องนอน ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนะมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรตุกตุกตุกแก
โตมาจนแก่ก็คือตุ๊กแกคือตุ๊กโตจักกิ้มก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่ก็คือตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต
กลัวก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไงก็เลยหลับไปจนถึงเช้าเลย เกิดมาก็ยังไม่เคยจิ้งจกตุ๊กแกเต็มเลยน่ากลัวแต่ก็ขลัง ได้ไปไหว้พระได้รู้คำเมืองด้วยนะรู้มาตั้งสองคำ นึกไปแล้วมันก็ขับไอ้ที่ว่าสองคำคือ
จักกิ้มก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตจักกิ้มก็คือจิ้งจกเฮ้ยตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกเฮ้ย ผมรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต
แกคือโตโตจักกิ้มก็คือจิ้งจกส่วนโตโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแก จักกิ้มก็คือจิ้งจกส่วนโตโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกคือโตโต
เฮ้ย ปรบมือหน่อยโอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณบอยแบนด์ครับขอบคุณครับมา กลุ่ม4ผ่านไปแล้ว